ใช่ค่ะ เป็นระบบ ใครทานอะไรก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ coffee ค่ะ เราสามารถตั้งกาแฟเข้มหรือว่า ฟองนมได้ค่ะ เลือกฟองนมได้3แบบนะคะ ถ้าเราไม่เอาฟองนม เราเอาฟองนมไปแช่ตัวนี้ค่ะ เราก็จะมีก๊อกให้นะคะ ก๊อกให้ ตัวเครื่องชง De'Longhi นะคะ จะมี2ช่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่กาแฟที่บดแล้ว หรือว่าชงชา ของ De'Longhi จะนิยมใช้ กาแฟที่บดแล้วหรือชา เป็นชาเขียว แล้วก็ชาแดงตามมือค่ะ ถ้าเครื่องชง ออโต้โดยทั่วไปเขาจะไม่นิยมใช้กาแฟที่บดแล้วหรือว่าชงชาจะทำให้เกิดการเกิดอุดตันนะคะ ของเรามีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องสำหรับ ใส่กาแฟ เม็ดนะคะ จุได้เยอะค่ะ ถึงจริงๆ 250 แต่ได้เยอะสุดก็จะเป็น 300 กรัม เยอะกว่านะคะ ช่องใหญ่มาก ใหญ่กว่าแน่นอน 100% แล้วตัวฝาของเรานะคะ จะมียางกัน ไม่ให้กลิ่นหรือว่าความชื้นของเมล็ดกาแฟ ออกนะคะ ข้อดี ตัวอัดกาแฟของเรานะคะ สามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แบบนี้ค่ะ สามารถชงกาแฟได้ต่อเนื่องค่ะ ไม่สะดุดเหมือนยี่ห้อโดยทั่วไปเนาะ ถ้ายี่ห้อโดยทั่วไป เวลาการ ทั่วไปจะเป็นขั้นบันไดใหญ่ๆค่ะ เวลากลไกเหมือนเคยเห็นบันไดไหมคะ กลไกการเคลื่อนไหวมันก็จะสะดุดกึกกึกกึก แต่ของเราแค่ลูดลง แล้วก็ขึ้นแค่นั้นเองค่ะ การดูแลบำรุงรักษาตัวอัดกาแฟของเรานะคะ สามารถแกะน็อตตรงนี้ได้ค่ะ คราบน้ำมันไขมันกาแฟค่ะ ไม่ต้องกลัวอุดตัน นี่ ส่วนมาก เครื่องชงออโต้ของเดลองกี้เขาจะนิยมชงชาหรือว่ากาแฟที่บดแล้ว หรือว่า สามารถชงได้หลายแบบก็คือเป็นเม็ดได้ แล้วก็แบบละเอียดได้ ถ้าโดยทั่วไปเครื่องชงของออโต้จะยี่ห้ออื่นจะไม่นิยมเพราะว่ากลัวอุดตัน ลักษณะ เดลองกี้ออโต้เขาก็เลยดังเรื่อง เครื่องชง ออโต้ ดังที่สุดเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องชงเยอะที่สุด เดลองกี้จะเป็นแบรนด์อิตาลีเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกาแฟโดยตรงนะคะ ตัวอัดกาแฟของเราอะค่ะ ตัวนี้ ตัวอัดกาแฟของเรานะคะ ทุกรุ่นนะคะจะใส่ด้วยกันได้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแบรนด์ที่ตัวอัดกาแฟเล็กที่สุดนะคะ แค่ใส่ตรงข้างๆเนี้ยค่ะ เล็กกระทัดรัดค่ะ ใส่นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวอุดตันนะคะ นี่เลย อยู่ตรงข้างแท้ง นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นระบบสัมผัส แต่ถ้าตัวนี้ก็จะออกมานานขายตัวโชว์ค่ะ แล้วแต่ชอบเมนู เดอลองกี้ ตัวนี้ จะมี2ช่อง ทั้งหมดเหมือนกันเลย จุกาแฟได้เยอะกว่า ค่ะ แน่นอน 100% เยอะกว่าทุกแบรนด์